สวัสดีครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ มีรถมาแนะนำเสนอนะครับ คันนี้นะครับ ใครอยากเหลือเงินใช้ 40,000นะครับ ผ่อน 5 ปีเดือนประมาณทัก 2-3 พันนะครับ ผ่อนสบายมากนะครับ ตัวนี้เป็น AVANZA นะครับ ปี 2010 เครื่อง 1.5 ตัว S นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับตากล้องมาดูสีภายนอกเลยครับ สีภายนอกเรียบร้อยเลยนะครับ นี่สภาพสวยๆเลยนะครับ บางๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์นะครับ รถสวยมากนะครับ นี่มาดูได้เลยนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับผม รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ตัวนี้เป็น7ที่นั่งนะครับ ตัวนี้ออปชั่นของมันนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเป็นเบาะหนังนะครับ นี่นะครับ เบาะหนังสวยๆเลยนะครับตากล้องมาดูแผ่นสีฝั่งนี้เลยครับ สีฝั่งนี้เลยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ยางดอกสวยๆเลยนะครับ ยางน่าจะเป็นปี18แต่ว่าพอใช้ได้อยู่นะครับ มาดูภายในครับผม ภายในสวยๆเลยนะครับ เป็นเบาะหนังแอร์แบ็กคู่นะครับ เบาะหนังแอร์แบ็กคู่ ตัวนี้ไมล์วิ่งมาแค่140,000นะครับ นี่นะครับ ไมล์140,000ตัวนี้มีรีโมทครบเลยนะครับ ออกจากห้างมาคือยังไงอย่างนั้นเลยครับ บุ๊กสวิตได้อยู่ในเก๊ะครับผมมาดูเบาะหลัง ครับ เบาะหลังสวยๆเลยนะครับ นี่ สวยกริบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครอยากได้เงินเหลือไปใช้นะครับ 40,000นะครับ สบายมากครับ เหลือไปใช้เลย 40,000นะครับ นี่ครับ มาฟังเสียงเครื่องนะครับ หล่อๆเลยนะครับ ผ่อน 5 ปีนี่ก็ ผมว่าประมาณน่าจะประมาณ 2,000 กว่าบาท 3,000 นะครับ ตัวนี้ ไม่เกินนี้ครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ เครื่องหล่อๆเลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องกิ๊บๆเลยนะครับดูฝาโปร่งนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจรีบทักได้เลยนะครับ รถของเราจอดที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ นี่นะครับ ผมย้ำก่อนนะครับ ราคา 139,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้180,000เหลือไปเลยครับ 40,000 เหลือกลับบ้านไปเลย 40,000 นะครับผม ใครสนใจรีบทักได้เลยเบอร์ 0873210872 ผมขอฝากกดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับก๊อบรถบ้านแล้วก็ เพจ ก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เฟซสุริยามาชัยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ